สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแกงเห็ดนำกันเด้อค่ะ แกงเห็ดใส่ผักหวาน ตำเครื่องก่อนพี่น้อง อันนี้ก็ล้างไว้แล้วล่ะ หน่อไม้ก็ต้มไว้แล้วค่ะ หน่อไม้ ใบยะนางเริ่มเริ่มเดือดแล้วจ้าใบยะนาง ตำเครื่องใส่ก่อนพี่น้อง แกงแซ่บๆ ตำแหลกแน่บ่แหลกแน่จ้าพี่น้องไม่ต้องตำแหลกแห้งดอก แกงมันนอกเข้านั่นแหละมันยังแซ่บ น้ำเดือดแล้วแล้วค่ะพี่น้องน้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วจ้า น้ำเดือดแล้วนะคะ แกงผักหวาน เดี๋ยวหาทัพพีก่อนจ้าหาทัพพีก่อนนะคะ พีก็ไปไหนหมดไม่รู้ เออนี่เจอแล้วทัพพีโอ้ย ล้างไว้ก็หาไม่เจอ ใส่พริกค่ะใส่พริก ที่ยายไก่ตำไว้นะใส่พริกอ่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ต้องใส่เยอะเลยเดี๋ยวเค็ม ผงนัวค่ะผงนัว ผงนัว ดอกเกลือใส่ไปหรือยังดอกเกลือเดี๋ยวใส่ดอกเกลือสักหน่อยอย่าเพิ่งใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม แกงหน่อไม้ค่ะพี่นาพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่ผักหวาน อันนี้จะใส่รสดีไปหน่อยโอ้ยใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเค็ม ตำเครื่องไม่แหลกหรอกพี่น้องตำแบบนี้แหละ แกงแบบบ้านนอกเขาจ้า มันจะแซ่บ แกงแบบบ้านนอก ใส่เห็ดฟางลงไป เห็ดฟางงามงามเป็นลูกเป็นลูกเลย อย่าไปใส่น้ำเยอะนะคะแกงเห็ด ใส่เห็ดฟางลงไป ใส่หน่อไม้ลงไปหน่อไม้ก็ต้มไว้แล้วหน่อไม้ อ่อนอ่อนหน่อไม้ หน่อไม้ก็ต้มไว้แล้วจ้า แกงแบบบ้านนอกเฮาหลำยังแซ่บพี่น้องใส่หน่อไม้เป็นนอๆแหละ ทุบแล้วทุบแล้ว น้ำใบยะนางมันก็จิดำหน่อยนึงเห็ดฟางก็ใส่เป็นลูกนี่ละ จักหน่อยมันก็เดือดแล้วพี่น้อง ใส่ข้าวเบือน้ำเด้ออยาก ใส่ข้าวเบือจักหน่อยเฮ็ดแบบเป็นนอกเฮา ตำข้าวเบือไว้ใส่ไปจักหน่อยก่อน ใส่ไปเลยข้าวเบือ เริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะเริ่มเดือดเดี๋ยวค่อยใส่ผัก ก็เป็นว่าอันสุก สดน้ำฮ้อนๆพี่น้อง ทัพพีหล่นร้านก่อน ตาแซ่บบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะแกงเห็ดค่ะแกงเห็ด แกงเห็ดฟางนะคะ ใส่ข้าวเบือด้วย พักหนึ่งก็ได้กินแล้วค่ะ ผักหวานก็มีด้วยค่ะพี่น้องผักหวาน แกงเห็ดฟางใส่หน่อไม้ใส่ผักหวาน ใส่สะอม มันแซ่บตัวพี่น้องแกงแบบบ้านนอกเขามันแซ่บ ก็ต้องใส่น้ำหลายดอก เดี๋ยวให้เห็ดฟางมันสุกก่อน จะค่อยใส่ผัก แกงเป็นลูกเลยเห็ดฟางเหมือนลูกชิ้นเลย ลองชิมน้ำเบิ่งก่อน ตอนกลางอยู่ใส่เนาะชิมน้ำเบิ่งจักหน่อยก่อน อืมอร่อยแล้วใส่ดอกเกลือไปหน่อยค่ะดอกเกลือเพิ่มรสชาตินะคะ อร่อย ใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึง อ่าพอเดี๋ยวเค็ม พี่ใส่น้ำปลาร้าน้อยไปหน่อย บนัว เกือบจะได้กินแล้วนะคะพี่น้อง มาเด้อค่ะมาเด้อ มาแสบน้ำยายไก่ค่ะอ่ะใส่ชะอมลงไปค่ะชะอมกระเด็ดไว้แล้วเอาแก่ๆมันออกเอาเหลือแต่อ่อนๆอ่ะ ผักหวาน ใส่ผักหวานลงไปใบอีตูลงไปค่ะพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บเลย เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ อืมหอม แกงหน่อไม้ใส่ยะนาง ใส่ผักหวาน ใส่ชะอม ใส่ใบอีตูด้วยจ้ะพี่น้อง มันจังแซ่บ หน่อไม้ก็อ่อนอ่อนทุบเอา เดี๋ยวให้ผักมันสุกจักหน่อยกันค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บได้อค่ะพี่น้อง โอ้ยหอม หอมชะอมแท้ แกงแบบบ้านนอกมันจังแซ่บ แกงแบบนี้แหละมันจังแซ่บพี่น้อง กดน้ำมันก่อน อืม อย่างแซ่บเลย เติมน้ำปลาจักหน่อย น้ำปลา พอ แซ่บคักพี่น้อง มาเด้อค่ะมาเด้อ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมาเด้อ มันแซ่บ มากินน้ำยายไก่ค่ะพี่น้อง